Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold
สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์ตะไคร้นะ ตะไคร้นะคะมีสรรพคุณมากมายเลยนะ ช่วยทำให้เจริญอาหารนะคะ ช่วยลดอาการเบื่ออาหารนะ ช่วยย่อยอาหารทำให้ระบบย่อยอาหารสะอาดขึ้น และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยล้างพิษในร่างกายนะ เพราะตะไคร้มีคุณสมบัติขับปัสสาวะนะคะ ทำให้เราปัสสาวะบ่อยขึ้น สารพิษและกรดยูริกจะถูกขับออกจากร่างกายนะ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและช่วยซ่อมแซมระบบประสาทได้ด้วยนะคะ มาแปรรูปเป็นไวน์ตะไคร้นะ วันนี้เราไม่ใช้เยอะนะคะ ใช้ประมาณหนึ่งกำมือแบบนี้นะ ก็ประมาณสิบบาทนะคะ ถ้าซื้อที่ตลาดนะ แล้วก็ป้าหมูจะใช้เป็นไซรัปเข้มข้นรสตะไคร้นะคะ ตัวนี้ของมินเต้นะคะ สั่งได้ใน Shopee นะ กลิ่นหอมมากนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำสามลิตรนะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกันก่อนนะคะ เปิดเตาได้เลยนะคะ ใช้ไฟแรงสุดนะ เราทำไวน์ตะไคร้นะคะ ไม่ได้ทำต้มยำนะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ เราต้องการกลิ่นให้แบบกลิ่นหอมนะ ไม่ไม่กลิ่นแบบฉุนเหมือนต้มยำแบบนั้นนะคะ เราจะใส่ตะไคร้ที่เราเอาไปทุบนะคะ แล้วก็หั่นมาแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำเชื่อมไซรัปเข้มข้นกลิ่นตะไคร้นะคะ ของมินเต้นะ ป้าหมูใช้ที่หนึ่งขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะ กลิ่นก็หอมนะคะ ไม่ไม่ฉุนมากนะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เราใช้ตะไคร้สดแค่สองร้อยกรัมนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะกว่านี้มันจะฉุนแบบต้มยำแบบนั้นนะคะ เราจะทำแค่แบบเป็นไวน์ตะไคร้นะ มีเราจะต้องใช้น้ำตาลเพิ่มหนึ่งร้อยกรัมนะ ป้าหมูใช้น้ำตาลทรายแดงแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยกรัมนะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนด้วยนะ เราจะทำไวน์นะคะ เราจะต้องมีความหวานในระดับหนึ่งนะ ไม่งั้นนะคะ ตัวยีสต์นะคะ เขาไม่มีน้ำตาลที่จะกินนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ได้นะ เวลาที่เราทำไวน์นะคะ เราต้องการที่จะมีแอลกอฮอล์ใช่ไหม ความหวานหรือน้ำตาลนะคะ เขาจะช่วยทำให้แอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น เพราะว่ายีสต์เขาจะไปกินน้ำตาล แล้วก็ไปแปรเปลี่ยนสภาพเป็นแอลกอฮอล์นะ แต่หวานในที่นี้ก็ไม่ใช่แบบหวานจัดเป็นน้ำเชื่อมแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ จะต้องแบบมีความพอดีนะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ เราจะต้มแบบนี้สิบนาทีนะ เดี๋ยวครบสิบนาทีกลับมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้มน้ำตะไคร้นะ ครบสิบนาทีแล้วเห็นไหมคะ เดือดมากแบบนี้เลยนะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้รสแล้วก็กลิ่นของตะไคร้ออกมาให้มากที่สุดนะ แต่ออกมาให้มากที่สุดในที่นี้นะคะ ไม่ใช่ใส่แบบเป็นกิโลครึ่งกิโลแบบนั้นไม่เอานะคะ เพราะว่าเวลาที่มันไปเป็นไวน์แล้วนะคะ เอาแค่ติดหอมอ่อนๆของตะไคร้ก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดเตาเลยนะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ยิ่งตัวน้ำเชื่อมไซรัปเข้มข้นกลิ่นตะไคร้ของมินเต้นะคะ เขาจะให้กลิ่นที่แบบ หอมสดชื่นมากเลยนะ เพื่อนๆก็ไปหาดูใน Shopee มีนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ดูตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่หรือว่าร้านขายเครื่องน้ำชงต่างๆนะคะ ก็ลองดูนะว่ามียี่ห้อไหนที่เป็นกลิ่นตะไคร้ก็สามารถใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักในส่วนของน้ำต้มตะไคร้นะ ให้ได้อุณหภูมิที่ สามสิบห้า องศาก่อนนะคะ ถึงจะไปสู่ขั้นตอนการหมักยีสต์ต่อไปนะ ตอนนี้นะป้าหมูก็พักในส่วนของน้ำต้มตะไคร้นะคะ ได้อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะ เราจะต้องแบ่งน้ำใส่ชามเล็กนะคะ เพื่อทำการเทสยีสต์นะ นี่นะคะ เราจะแบ่งน้ำใส่ชามเล็กไว้แบบนี้ วันนี้เราจะใช้ยีสต์ทำขนมปังแบบนี้นะคะ เพราะว่าหาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะ ถ้าใครมียีสต์ทำไวน์ทำเบียร์นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะ ป้าหมูใช้ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ หนึ่งช้อนชาแบบนี้ เราจะเทลงไปในชามเล็กที่แบ่งไว้แบบนี้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ เดี๋ยวเราจะรอให้ยีสต์ทำงานได้เต็มที่ก่อนนะคะ ระหว่างที่เรารอนะ เราจะไปเทน้ำต้มตะไคร้ลงถังหมักนะคะ ตอนนี้นะคะ ยีสต์ก็ทำงานขึ้นฟูได้ดีแบบนี้เลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ หมายความว่ายีสต์พร้อมหมักแล้วนะ เราจะเทลงไปในถังเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราจะปิดฝาให้สนิทก่อนนะเขย่าถังนะคะ เขย่าถังเพื่อให้ยีสต์กระจายตัวนะคะแล้วก็ทำงานได้ไวขึ้นนะ เราจะต้องคลายฝาเกลียวออกเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้อากาศภายในเขาสามารถที่จะระบายออกมาภายนอกได้นะคะแล้วก็อากาศภายนอกไม่สามารถที่จะเข้าไปในถังหมักเราได้นะ แมลงหวี่แมลงวันต่างๆนะคะก็ไม่สามารถลงไปวางไข่ได้นะ เราจะหมักในอุณหภูมิห้องประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ เดี๋ยวครบกำหนดนะคะ เจ็ดถึงสิบ วันป้าหมูจะมาอัปเดตนะว่าไวน์ตะไคร้ของเราจะมีรสชาติที่อร่อยถูกใจแล้วหรือยังนะเพื่อนๆอย่าลืมเขียนสติกเกอร์มาแปะด้วยนะคะว่าหมักวันที่เท่าไหร่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะหมักไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตนะคะว่า เจ็ดถึงสิบ วันรสชาติไวน์ตะไคร้ของเราจะอร่อยกลมกล่อมแล้วก็มีแอลกอฮอล์ที่เราชอบแล้วหรือยังนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ตะไคร้นะคะ ป้าหมูหมักไปวันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดนะคะวันนี้วันที่สามเดือนแปดนะ ไวน์ตะไคร้เรานะคะได้สิบวันนะ ป้าหมูชิมแล้วนะแอลกอฮอล์สูงปรี๊ดเลยนะคะใช้ได้เลยนะกลิ่นหอมมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาน็อกยีสต์กันนะ เทลงไปในกระมังได้เลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะเพื่อนๆ กลิ่นแบบดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก้นถังแบบนี้เราไม่เอานะก้นถังแบบนี้คือซากยีสต์นะคะ เราจะไม่เทลงไปในกระมังนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้ไวน์ของเพื่อนๆเสียรสชาตินะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ขนาดป้าหมูยังไม่ได้น็อกนะ อร่อยมากหอมชื่นใจ มันมันกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกสดชื่นนะคะเพราะว่า มันเป็นแบบกลิ่นตะไคร้อะค่ะตะไคร้มันทำให้แบบ มีความรู้สึกสดชื่นมากเลยเดี๋ยวป้าหมูจะน็อก เปิดเตาได้เลยค่ะไฟอ่อนนะ วันนี้ป้าหมูจะน็อกที่สี่สิบห้าองศานะคะ ถ้าใครที่เปิดชิมไวน์ในวันที่จะน็อกยีสต์นะคะแล้วก็มีความขมความเฝื่อนนะคะ ป้าหมูจะแนะนำให้เติมน้ำตาลทรายแดงแบบนี้นะ ไวน์ตะไคร้ของป้าหมูวันนี้นะ มีรสชาติที่พอดีมากเลยนะคะแต่ป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆแก้ไขรสชาติไวน์ที่ขมและเฝื่อนนะคะโดยการเติมน้ำตาลทรายแดงนะถ้าของใครที่ขมมากเฝื่อนมาก เติมห้าสิบกรัมได้นะคะ ของป้าหมูเติมยี่สิบกรัมนะคะในวันนี้นะเพราะว่าไม่มีรสขมรสเฝื่อนเลยนะ แต่จะมาสอนให้เพื่อนๆแก้ไขรสชาติที่ขมและเฝื่อนนะคะเราจะเทลงไปในขั้นตอนการน็อกยีสต์เลยนะ เพื่อนๆเทลงไปแล้วก็ต้องคนด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น้ำตาลเขาเจอความร้อนเจอปฏิกิริยาของยีสต์เขาจะขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหม เราจะต้องคนด้วยนะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ไวน์ตะไคร้นี่คือสุดยอดหอมมากเลยนะคะ สดชื่น นี่นะคะ น้ำตาลทรายเริ่มละลาย ไวน์ของเราสีจะใสขึ้นนะคะ นี่สี่สิบห้าแล้วนะ ป้าหมูจะปิดเตานะคะ นี่นะคะ ป้าหมูปิดเตาไปแล้ว วัดอุณหภูมินะคะ ได้ที่ สี่สิบเจ็ด องศานะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ หมูใช้ไซรัปของยี่ห้อมินเต้นะคะ สั่งใน Shopee ได้นะคะ เข้าไปใน Shopee แล้วก็กดหาคำว่าไซรัปนะคะ อันนี้ของป้าหมูที่ใช้กลิ่นตะไคร้นะคะ เป็นของมินเต้นะ เดี๋ยวเราจะพักในส่วนของการน็อกไวน์ตะไคร้นะคะ ให้ได้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะ จะต้องปล่อยให้เขาเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะคะ ถึงจะไปสู่ขั้นตอนการบ่มได้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะคะ ตอนนี้นะคะไวน์ตะไคร้ที่ป้าหมูพักไว้นะ ก็ได้เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังสำหรับบ่มเลยนะในขั้นตอนการบ่มนะคะ เพื่อนๆจะต้องปิดฝาให้สนิทแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ เจ็ด วันนะเราจะมาอัปเดตนะคะว่าหลังจากที่เราบ่มไวน์ตะไคร้ไป เจ็ด วัน เราจะได้ไวน์ที่สีสวยใสแล้วก็น่าดื่มขนาดไหนเดี๋ยว เพื่อนๆรอชมนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ตะไคร้นะคะ หลังจากที่ป้าหมูบ่มไปแล้ว เจ็ด วันนะบ่มไปเจ็ดวันนะคะ ดูความใสของเขานะคะ ดูนะ ใสมากนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ในถังน้ำก็ใสกิ๊กเลยนะ การบ่มไวน์นะคะ ต้องตั้งให้นิ่งที่สุดเลยนะ ห้ามไปขยับเขานะคะ เพราะว่าถ้าขยับเขานะ ความขุ่นนะคะ หรือว่าตะกอนที่ตกด้านล่างนะ เขาจะลอยขึ้นมานะคะมันเป็นตะกอนเบานะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้การตั้งนิ่งๆนะคะ เพื่อให้เขาตกตะกอนนอนก้นไปเองนะ ดูนะคะ อันนี้คือไวน์พีชนะ ดูนะคะ น้ำใสไหม เนี่ยดูสิ ใสกิ๊กไม่มีตะกอนเลย ป้าหมู ป้าหมูเปลี่ยนขวดมาสองครั้งนะคะ อันนี้ นะคะ จากเดิมที่เรา ตั้งใส่ขวดไว้บ่มไว้นะคะผ่านไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เราจะมาเปลี่ยนใส่อีกขวดหนึ่งเพื่อไม่ให้มีตะกอนเลยเพื่อนๆดูนะขวดนี้ไม่มีตะกอนเลยนะ เห็นไหม ใสกิ๊กแบบนี้เลยเนี่ยได้น้ำไวน์ที่ใสแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะต้องใจเย็นๆนะทำ ทำตามที่ป้าหมูสอนทุกขั้นตอนนะคะจะได้แบบนี้เลยนะลูกศิษย์ป้าหมูหลายคนนะคะทำตามคลิปทุกแบบทุกกระบวนการเลยนะ นี่นะคะอันนี้คือไวน์กุหลาบนะ ป้าหมูตอนนี้ป้าหมูยังไม่เปลี่ยนขวดนะอันนี้เห็นไหมยังมียังมีตะกอนเห็นไหมคะตะกอนเบาอยู่ด้านล่าง ยังไม่ได้เปลี่ยนขวดนะคะ นี่เห็นไหมคะเวลาเราจับนะเราก็จะจับเขาแบบนิ่งๆเนี่ยค่ะแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะเทเปลี่ยนขวดอื่นได้เลยนะเราก็จะได้น้ำที่ใสกิ๊กจะไม่มีตะกอนเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราจับเบาๆนะตะกอนด้านล่างมันจะไม่ขึ้นมานะคะ เราจะเปิดฝาแล้วก็เอียงขวดเท นะคะเทใส่อีกขวดหนึ่ง มันก็จะได้น้ำที่ใสกิ๊กแบบนี้เลยเพื่อนๆดูนะเห็นไหม เอฟ ซี ของป้าหมูนะคะ มีแม้กระทั่งผู้พิการทางสายตานะ คือป้าหมูดีใจมากเลยนะที่ มีผู้พิการทางสายตาหรือว่า หรือว่าเป็นคนทั่วไปนะคะป้าหมูก็ดีใจนะที่เข้ามารับชมคลิปของป้าหมู แต่ที่ดีใจมากที่สุดคือการสอนของป้าหมูนะคะการอธิบายต่างๆมันเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่พิการนะคะ การที่ป้าหมูสอนนะ จริงๆแล้วไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำไปว่า จะมี คนสนใจมากขนาดนี้แม้กระทั่งผู้พิการนะคะ เขาสามารถที่จะทำตามคลิปที่ป้าหมูสอนนะโดยการฟังเสียงการอธิบายของป้าหมูนะคะป้า ป้าหมูถึงเน้นย้ำนะคะเวลาที่ป้าหมูสอนนะป้าหมูพยายามสอนให้ละเอียดพูดช้าๆพูดชัดๆนะคะบางคนน่ะวัยรุ่นบางคนเกียร์นะคะเข้ามาฟังแล้วบอกน่าเบื่อถ้าไม่ใช่ทางของคุณก็ผ่านได้นะคะเพราะว่า ป้าหมูอ่ะเน้นย้ำเลยว่าการสอนของป้าหมูนะชาวบ้านทั่วไปผู้สูงอายุนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้พิการทางสายตานะเขาใช้การฟังนะคะ ใช้การฟังการอธิบายที่ป้าหมูสอนนะแล้วเขาจะไปทำตามนะ แต่ว่าการที่เราจะสอนให้ผู้อื่นนะคะสามารถทำตามเราได้แบบถูกวิธีนะคะ จะต้องเป็นการอธิบายแบบช้าๆชัดๆฟังเข้าใจนะคะป้าหมูมีความสุขมากนะคะที่ เอฟ ซี ทักทายเข้ามานะคะว่า ทำตามได้นะและประสบความสำเร็จนะคะ คือมีเครื่องดื่มดีๆไว้ไว้ดื่มเองที่บ้านนะคะไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองแพงๆนะ อันนี้คือเพื่อนๆดูนะถ้าเราใส่ขวดที่หรูๆหน่อยนะ คือมันเป็นไวน์ราคาแพงเลยเพื่อนๆดูสิ ไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะคะไวน์ที่เราทำเองเนี่ยป้าหมูสอนนะคะป้าหมูอัปเดตทุกขั้นตอนนะคะ แม้กระทั่งการหมัก แบบไหนบ่มกี่วันอะไรยังไงนะคะป้าหมูสอนละเอียดเลยนะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเปิดชิมไวน์ตะไคร้นะคะว่าจะมีรสชาติที่อร่อยหอมกลมกล่อมขนาดไหนเดี๋ยวป้าหมูจะมาลองชิมนะ อันนี้คือที่เราแบ่งไปแช่ตู้เย็นมานะคะเพื่อนๆดูนะ คือจริงๆก็แอบชิมไปบ้างแล้วนะคะคืออร่อยมากนะ เราทำเราก็ต้องชิมก่อนนะคะว่า เราจะสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์น็อกไวน์แบบไหนแล้วจะได้รสชาติแบบไหนนะคะป้าหมูก็จะต้องชิมก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วเวลาที่เราบ่มเรียบร้อยนะคะ สู่กระบวนการที่สำเร็จเสร็จสมบูรณ์ก็คือ ไวน์ตะไคร้เพื่อนๆบอกเลยมัน มันอร่อยนะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมอีกรอบหนึ่งแล้วจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ยอร่อยมาก โอ้ยจะอธิบายยังไงมันอร่อยมากคือมันหอมคือ หอมกลิ่นขึ้นจมูกนะคะมันไม่ได้แบบ สมุนไพรจ๋านะ คือป้าหมูใส่อ่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตามสูตรป้าหมูนะ มันมันสามารถที่จะออกมาเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยเกินคาดนะคะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ นี่คือไวน์ตะไคร้นะคะ มันเพิ่มมูลค่ามหาศาลเลยนะ จากตะไคร้ที่เพื่อนๆปลูกตามบ้านนะคะ เนี่ยซื้อจากตลาดมาสักห้าบาทนะห้าบาทตามบ้านนอกก็กำเบลเลอร์เลยนะ ไม่มียี่ห้อไหนเป็นสปอนเซอร์ให้ป้าหมูนะคะ เวลาที่ป้าหมูเลือกไซรัปต่างๆมาทำคลิปไวน์นะคะ ป้าหมูเลือกจากความเหมาะสมนะ จากความเหมาะสมว่ามันจะอร่อยมันจะกลมกล่อมไหมให้สีให้รสชาติแบบไหนป้าหมูเลือกมาไม่ใช่เพราะใครเป็นสปอนเซอร์ให้นะคะ ป้าหมูจะไม่อวยยี่ห้อใดๆเป็นกรณีพิเศษนะคะเพราะว่าป้าหมูไม่ได้รับสปอนเซอร์จากยี่ห้อไหนเลยนะคะเวลาที่ป้าหมูจะใช้ไซรัปมาทำคลิปไวน์นะคะป้าหมูจะต้องคิดก่อนนะ ซื้อมาลองใช้ก่อนนะคะว่ามันจะอร่อยไหม คือตัวนี้ป้าหมูบอกเลยนะว่า ว่าดีงามนะคะ ดีงามมากรสชาตินี่คือมันมันเข้ากันมากเลยนะคือมันจะไม่ฉุน บางไซรัปนะคะเขาแต่งกลิ่นมากเกินไปจนมันฉุนนะแต่ที่ป้าหมูใช้นะคะยี่ห้อมินเต้นะโอเคนะ ให้ทั้งรสชาตินะที่ที่หอมแบบพอดีนะคะ ความหวานก็พอดีนะไม่ได้หวานแหลมจนแสบคอนะพอเอามารวมกันนะคะป้าหมูเอามารวมกัน มาหมักเป็นไวน์นะไวน์ตะไคร้นี่คือบอกเลยว่าเพิ่มมูลค่ามาก ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะมีขายไหม ไวน์ตะไคร้ ป้าหมูคิดค้นสูตรขึ้นมาเองนะคะ มันอร่อยมาก บอกเลยไม่ใช่อวยตัวเองนะ คืออยากให้เพื่อนๆได้ทำตามนะคะ มัน มันเป็นการสร้างงานนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าวัตถุดิบต่างๆ ที่มีรอบตัวเรานะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวัตถุดิบ พวกสมุนไพรพวกนี้เยอะนะคะ ป้าหมูก็นำมาแปรรูปให้มันเกิดความหลากหลาย ให้มันเพิ่มมูลค่า เวลาที่ผลผลิตตกต่ำนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำมาแปรรูปตามที่ป้าหมูสอนได้เลยนะคะ ป้าหมูสอนหมดทุกขั้นตอนไม่มีกั๊กเลยนะ ท่านใดที่สงสัยในขั้นตอนไหนนะคะ หรือว่าทำไปแล้ว ผิดพลาดตรงไหนสามารถทักแชททักไลน์หาป้าหมูได้เลยนะคะ ป้าหมูยินดีให้คำปรึกษานะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่เป็นสมาชิกเดิมอยู่แล้วนะ แล้วก็ท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ ป้าหมูก็ทักทายทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ